咱投资咱家己嘛，投资家己是一种最聪明的投资。การลงทุนให้กับตัวเองเนี่ยเป็นการลงทุนที่มีความฉลาดที่สุดบนโลกนี้ เพราะว่าลงทุนให้กับสมองเรา แล้วยังเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเราด้วย มันจะสร้างกำไรสร้างอะไรกลับมาได้แบบพันเท่า เพราะฉะนั้นการที่เราลงทุนกับความรู้ มันไม่มีคำว่าขาดทุน 是毋？咱投资咱的知识嘛，让咱家己变来愈来愈有知识，愈来愈有魅力，所以无遐蚀本的生理。蚀本คือขาดทุน 袂蚀本啊，因为咱投资到咱的大脑，咱的大脑就变来愈来愈聪明นะ สมองของเราก็จะยิ่งฉลาดขึ้น และทำไมคะ และจะมีคุณค่ามากขึ้น ยังมีเพื่อนมากขึ้นอีกด้วย เพราะว่า咱这个有钱、有势、有智慧，到社会就会是个稳定。家家爱插人嘛，家家爱来交插，是毋？家家爱来插咧做朋友。家家睇著咱有魅力，家家睇著咱有能力，ทุกคนเห็นว่าคุณมีความสามารถ
สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนแบบตลอดชีพ สามารถทัก inbox เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ